ปลายนิ้วนะครับ ผู้ร้ายครับที่กินใบครับ นี่ กินยอดกินใบนะครับ เดี๋ยวจับนะครับเจอสามตัวเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ แมลงงวงช้าง เจอสามตัวเลยครับเมื่อกี้ต้นเดียวเนี่ย เดี๋ยวย่างไปเบื้องต้นอื่นก่อน ตอน มาหดน้ำครับบ่พ่อครับมาพ่อเนี่ยช่วงหัวค่ำครับ ใบทุเรียนนี้มันห่ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แมงมุมนะครับแมงมุมมันมาทำรังนะครับ มีหยักใยด้วยนะครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นตัวครับมันมันหนีไปแล้วครับเมื่อกี้ หายไปใส่ระบุนี่ เมื่อกี้เห็นโตมันอยู่ในในในรังในใบไม้เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็ น่าจะดีขึ้นครับฉีดฮอร์โมน โอ้ตัวนี้ มึงมันกัด ใบขาดหมด คิดว่ามันน่าจะมากลางคืนว่ะท่านผู้ชม น่าจะบินมาช่วงกลางคืน เพราะว่าหัวค่ำนี่ก็จับได้แล้วสามตัว ต้องมาสังเกตครับมันสังเกตนะครับปลูกทุเรียนต้องเอาใจใส่ครับ กระสันไม่ได้กินครับตายครับลงทุน เสียโอกาสครับเสียเวลาด้วยครับ การปลูกทุเรียนต้อง เต็มที่ครับ กับ ทุเรียนนะครับต้องดูแลอย่างดีนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่คือพืชชนิดชนิดอื่น บ่คือปลูกบักซีดาปลูกบักพร้าวปลูก ผลไม้อย่างอื่นครับแค่ ใส่น้ำ ใส่ปุ๋ยก็งามครับแต่ว่าทุเรียน ยากครับ แม่งอย่างวะนี่ท่านผู้ชมนี่ นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ แม่งอย่างวะ ตอดปะวะ อุ้ย ยังกระตักเตียนบ่แมน จับตอดปะวะ อุ้ยบิดแล้ว โอ้แม่งอย่างวะ อุ้ย มึงท่านผู้ชม กินได้มื้อใดวะไม่ได้สังเกต ใบหายเกลี้ยงครับ แมงงวงช้างเมื่อกี้บ่แมนครับเพราะว่าแมงงวงช้างที่จับได้สามตัว เนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ย ตัวนี้บ่มีครับ มัน บ่ใครหลายครับแต่ว่ามัน คันมันมีมันกัดกินทั่วเลยครับ มันกัดยอดนี่ก็โอ้ ขาดครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไปเลยเด้อบ๊ายบาย